ฮองเฮาหวันหรงมีจุดจบเป็นยังไง เรามาดูกันนะครับฮองเฮาหวันหรงเป็นฮองเฮาคนสุดท้ายของราชวงศ์ชิงนะครับโดยตอนเด็กๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ฉลาด เขาเกิดในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก แล้วก็พ่อของเขาเนี่ยก็พาเขาไปรู้จักนู่นรู้จักนี่ของฝรั่งนะครับทำให้เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องนะครับ ในปี หนึ่งเก้าสองสอง เขาก็ได้เข้าวังพร้อมกับเหวินเซียวนะครับเป็นฮองเฮาของผู่หยีหลังจากนั้นนะครับตอนที่ผู่หยีถูกไล่ออกจากวังเขากับเหวินเซียวก็ไปกับผู่หยีด้วย ตอนที่เขาออกจากวังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชุดจาก ชุดของราชวงศ์ชิงเป็นชุดกี่เผานะครับเป็นผู้หญิง modern ที่แบบว่า มีสไตล์มากเลยนะครับแต่งตัวแบบตามแฟชั่นมากนะครับแล้วก็เขาก็ดูมีความสุขนะครับเพราะว่าเขาก็สามารถใช้ชีวิตแบบว่า westernize หรือว่าแบบฝรั่งได้นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ก็พลิกตอนที่ว่าเหวินเซียวหย่ากับผู่หยีนะครับผู่หยีรู้สึกว่าที่เหวินเซียวหย่าเนี่ยเพราะว่าหวันหลงกับเหวินเซียวไม่ถูกกันหวันหลงเป็นคนที่ทำให้เหวินเซียว หย่ากับตัวเองนะครับ หลังจากนั้นมาหวันหลงก็โดนเมินเฉยจากผู่หยีนะครับในช่วงระหว่างนั้นเอง หวันหลงเขาก็ติดสูบฝิ่นทุกวันนะครับเท่านั้นไม่พอเนื่องจากว่าความบกพร่องทางกายภาพของผู่หยีทำให้เขาสองคนเนี่ยไม่มีกิจกรรมที่สามีภรรยาทำกันนะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หวันหลงรู้สึกเครียดนะครับจนในที่สุดเขาก็นอกใจผู่หยีนะครับได้กับคล้ายๆกับว่าองครักษ์ของผู่หยีนะครับในตอนนั้น พอผู่หยีรู้เนี่ยเขาก็ได้จับลูกของหวันหลงที่เพิ่งเกิดมานะครับโยนลงไปในหม้อเดือดนะครับทำให้ลูกของสาวของเขาตาย หลังจากนั้นสุขภาพจิตของหวันหลงก็เริ่มไม่ปกติแล้วนะครับและในที่สุดเขาก็ได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งเก้าสี่หก ในวัยเพียง สี่สิบ ปีนะครับและอันนี้ก็คือเรื่องราวของหวันหลงครับอยากรู้เรื่องอะไรอีกเม้นเลยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ